ลูกทุ่งสวยแซบจอยปิยะอน โอกาสวันเกิดปีนี้ได้จัดงานที่หาดชะอำ จังหวัดเพชรบุรีสร้างความสุขความสนุกให้ครอบครัวและเพื่อนพ้องน้องพี่ ยังใจบุญมอบเงินให้กับสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย หนึ่งแสนบาทโดยทศพลหิมพานต์นายกสมาคมเป็นผู้รับมอบ เพื่อนำไปช่วยเหลือนักร้องลูกทุ่งที่เดือดร้อนต่อปอในงานมีเพื่อนศิลปินมากมาย ร่วมยินดี อาทิปีเตอร์โฟร์ดีไฟวิทไฮเปอร์เอ็ม ทนวัฒน์ อรชร เชิญยิ้ม อาจ อัศนัย นำทีมโดยงกรที่เซอร์ไพรส์สุดกุ้งสุธิราช ที่แอบมาร่วมงานวันเกิด แถมยังร้องเพลงโชว์ลูกคอให้ฟังเป็นของขวัญ งานนี้ทำเอาจอยปิยะอนปลื้มอกปลื้มใจไปเลยทีเดียวข่าวข่าวลูกทุ่งข่าวเข้มข้นคนลูกทุ่ง ข่าวลูกทุ่งเพศข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับจอยปิยะอน